โอ้โห ผู้ชายลงผู้ชายลง ไม่ได้ เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย เอา วินเชื่อมอีกแล้วสวยฮะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องเหมียวเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมโชคลาภแห่งคาเนตกันค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนไปเลยปะเรามีทุนนะคะทั้งหมดพันกว่านะมาเราจะมาเริ่ม bid สิบบาทในการซื้อ feature นะคะทุกคน bid สิบบาทซื้อ feature นี้น่าจะเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคไปเริ่มอ๋อลืมบอกนะคะตอนนี้นะคะเกมนี้นะอยู่บนเกมฮิตอีกแล้วนะอื้อหือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เอ้ย อย่างงี้สิ สิบ เอ้ย สวย คูณสอง โอ้โห นิ่งนะ ยัง ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ย สิบ อ้าว สวย อ่ะ คูณสอง อะไรเดีย ไอ้โอ้โห ฟรีในฟรี เอ้ย ไม่ฟรีในฟรีสิ โห จะเกลือหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าน่าจะเกลือนะทุกคน ไม่น่ารอดนะ โอ้โห เกลือ เกลือชัวร์ โอ้โห เกลือจัดเลยทุกคน เกลือมาก โอ้โห งั้นเราทำการกดมือไปก่อนนะคะ นี่ มามามา โอ้โห scatter เข้าสองนะ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห พวงมาลัยน่าจะเข้านะ โอ้โห อ่ะ คิวมา เออ โอ้โห scatter นี่ถือว่ามาเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ เออ โอ้โห เข้าสะ เอ้ย สวย โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมนะ โอ้โห สิบไม่เข้าช่องสองนะเสียดาย โหวินมาขนาดนี้ แต่ก็ไม่แตก เอ้ย โอ้คิว ลดบิดหน่อยนะคะทุกคน เอา เอ มา เออ คิว โอ้โห ยากเลย ขออนุญาตลองทำการเปิดเทอร์โบนะ นั่น ข้าวสารลง โอ้โห ข้าวสาร ไม่ได้ ข้าวสาร โอ้โห โอ้โห ผู้ชายลง ผู้ชายลง ไม่ได้ เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย เอา วินเชื่อมอีกก็สวยดีครับ เอ้ย นี่ มันต้องอย่างนี้ เกมฮิตอะ อย่างน้อยก็ยังมีลายแตกนะคะ ในการกดมือนะ โอเค ซื้อไหม ไม่ได้ไม่เป็นไร ยังมีลายแตกตอนจบอยู่ดีนะ โอเคค่ะทุกคน อย่างน้อยวันนี้นะคะ ก็ยังมีลายแตกนะ ดีกว่าแบบเงียบเหงานะคะทุกคน เกมไหนแตกนะคะ ก็เล่นตามกันได้นะคะ ส่วนเกมไหนไม่แตกเนี่ย ก็ไม่ต้องเล่นตามกันนะทุกคน รอดูแบบเวลาเอานะคะ สามารถทักมาขอเกมแนะนำได้ใน ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ